คลิปวันนี้เราอยู่ที่ที่พักที่สระบุรีทุกคนเอ่ออยู่ที่ Zantiis Ndol Villas นะคะ อันนี้เป็นบริเวณที่นั่งทานข้าวกันค่ะ พี่จะฝากท้องไว้ที่นี่ก็คือเช้ากลางวันเย็นเลยนะคะ ซึ่งเป็นนิสัยของเราก็คือจะอยู่ที่ที่พักแล้วก็กินที่ที่พักเลยค่ะ วันแรกเราทานเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาทุกคน แล้วก็ต้มจิ๋วซึ่งก็จะเป็นคล้ายๆต้มยำกระดูกหมูไงทุกคนอร่อยค่ะ แล้วก็อาหารที่นี่นะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าเขาจะมีความทำอาหารอร่อยอ่ะเหมือนหมูที่ใช้ประกอบอาหารส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้มีความหมักเหมือนเวลาเราทำที่บ้านนะทุกคนเนี่ย พวกข้าวต้มหรือพวกข้าวผัดเขาทำได้ดีเลย อันนี้อีกอย่างหนึ่งที่พี่กินก็คือเป็นปิ้งย่างค่ะ เนี่ยเห็นไหมหมูเขาก็ไม่ได้หมักนะ แต่ว่าน้ำจิ้มของเขาอะคืออร่อยมาก มันทำให้เวลาเรากินเสร็จแล้วเราไม่หิวน้ำอะทุกคน แล้วก็ตอนเช้ามาก็ถ่ายคล่องเลย อันนี้เป็นหมี่ฮกเกี้ยนที่ดูเหมือนจืด แต่ว่าหอมกระทะเส้นไม่มัน นอกจากประทับใจเรื่องที่พักแล้วก็ประทับใจเรื่องอาหารด้วยค่ะ